นี่ก็ มาจากที่ไมเอน แฟนทอมแบบ ดี เอ เกมจัดเลย ต้องมีตัวหลัก แล้วก็ตัวนี้ เอาละเอ้ยทำไมแฟนทอมฟ็อกซี่มันเลเวลเยอะจัง ลดเลย แล้วก็ตัวหนึ่งแฟนทอมมาริโอเน็ต ทีมสองผมจะตัดตามไปเอ้ยจัดตามใจ แล้วตัวต่อไปขอเอาเป็นไนท์เมย์ มีตัวให้เลือกเยอะเลย เอาไนท์เมย์ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จัดทีมใหม่รีเซ็ต ไม่เอา อืมเอนโดพลัส นี่ เอาเอนโดศูนย์หนึ่งส่วนศูนย์สองอยู่ตรงนี้ ส่วนนี้ก็ เฮ้ยมันมีอัน เอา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  เปลี่ยนเป็นอันนี้แทนส่วนสองก็เปลี่ยนเป็น ท็อกซี่ เอาไว้อันนี้ นี้ อันนี้ก็ไออันที่สามนี่อันนี้ เออดีดีดี เยี่ยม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 ไม่เอาไม่เอา เฟดดี้ ลองดูค่าของ นี่ ได้แล้วพาสแท็บ อืม โอ้โหเราวาบได้ด้วย ดีเลย โอเค อันสักลูก ฮอตชีต ยังไม่ทันได้เล่นเลยนะแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เออวาร์ปมา ให้มันไปได้ไหม เราซื้อไปแล้วอันนี้เออไม่ซื้อนี่นี่ อันนี้ซื้อแล้ว อือหือไทยทำไม โทษทีทำไมมันเร็ว อันนี้จะเดิน อือหือ เดินไม่ได้เหมือนตอนฆ่าดีโม บอลบอย ที่จะแบบนี้ทำให้กลัวได้ โอ้โห โอ้โห อ๋อนี่ศูนย์สองใช้ท่าเกราะได้ด้วย ว้าว พาร์ทแท็บก็ใช้ได้ด้วยมีประโยชน์มากโกลเด้นเฟดดี้ยังนี่ยังไม่ได้ทำเลยโอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอนโดศูนย์สอง มีประโยชน์ซะเหลือเกิน สีแดง โอ้ บอบอย ฉันจะต้องใช้ท่าโลก นิกสแวร์เรนนิ่งเดย์สอง ชูครับโอ้โหฮอตชีสอง เล่นไม่ทันอือหือไอบอลบอยนี่มันหูดกัน โอ้ นี่ นี่ ปิด ผักกาดสีแดง ฮันติง นิกวอล แอดเวนเจอร์เอนโด อัสกลู ฮอตชีสอง ผ้าประกาศ ตีรัว เอ็มดอคอร์ฟอร์โน จะเข้าได้ไหมเนี่ย อย่าให้มันเข้าได้ เข้าได้ อืม อืม เยี่ยม มาแล้วเหรอ ไอ้บอส บอลลูนนะ คิดว่าน่ากลัว มันมีโล่ ฮอตชีสฮอตชีสสอง เอนโดอาร์เมอร์ใช้ไม่ติด ทีนี้ใช้ แบ็คพิซซ่าโอ้โห ท่านี้ตีแรงโคตร พาสเทปมีประโยชน์โคตร อือหือ ได้มาแล้ว อ่า ไม่มีเลย น้ำสีแดง ไม่ได้ดูให้น่ากลัวสักหน่อย อืม ก่อนที่เราจะตีมันขอเปลี่ยนทีมก่อน นี่ อันสกรูสอง ซิกดัส โอ้โห เอนโดจะตายแล้ว นี่เอนโดตายเนี่ย เอนโดตายเนี่ยเอนโดอาร์มิงโอเคซ่าสำเร็จ มาที่สอง โอ้โห มีทั้งโล่มีทั้งเอนโดโจมตีเพิ่ม อืมแบบนี้ มันก็โหด ถึงควันอ๋อไม่ถึง เฮ้ย มาตรงนี้เหรอ อ๋อ อยากเข้าไปสู้กับไอ้บอสนกนั่นจัง ดูเถอะ อืม สีแดง น้ำสีแดงเหรอ ไม่ได้ดูให้น่ากลัวสักหน่อย มาแล้วเจ้าเครื่องบิน เอนโดศูนย์สองใช้เลย แบทพิซซ่าโอเคพิซซ่าอันใหญ่ อันสกรูสอง ฮันติ้ง โอเค โลก็โลไป โลมาแล้ว เอาไว้นึกไปกันก่อนอันสกรู เอนโดอาร์มิงยิงเลยฮอตชีสอง วิเชสท่าผักกาดดอง โอเค แสดงว่าไปไม่ได้มันไม่มีทางให้ไป โอเค เดิน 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 อย่าสู้กับไอ้นกที่แบงกาโมบอกว่า เก้าเก้าในทีเก้าเก้า เฮ้ย บอบอยไม่ได้ดูให้น่ากลัวสักหน่อย นิกโอ้โอ้โห อันติ้ง แบทพิซซ่า ใบสอง อันสกูสองตัว อ๋อ นิกแวงโอเคโล่ติด อินดอฟอร์ฟอร์นวัน อีโดอีเดดวอล์ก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  ต้องร้องก็ได้ อือหือ ไม่มีอะไรบักเลย งำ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  มาเออ ถ้าผักกาดดอง นิกอนเวย์ ฮอตชีสอง เลนนิ่งเดย์ ตัวติดพิษตัวโลด นี่ นี่ พาสแท็บเป็นประโยชน์มากดูหน้ามัน ดูหน้าพาสแท็บมัน อย่าให้มันลอยได้พาสแท็บ ดูในคลิปพาสแท็บลอยได้ จำไม่ได้แล้วว่าคลิปอะไรพาสแท็บลอยได้ เออสปริงเห็บหนึ่งไม่รู้อะ อืม เรามาเมืองหิมะก่อน อือหือไม่ต้อง ทีมนี้ก็สวย นี่ก้อนแรกเอายังไม่ทันได้เล่นเลย เออเอาทีมนี้ไปสู้กับสโนว์แมนสักแป๊บคงไม่เป็นไร อ๋อเข้าใจแล้วไอ้หินทองนี่เป็น ที่เก็บการ์ดอ๋อมันเอาซ้ำไม่ได้ที่หนึ่ง
นี่กุญแจ
อืมเฉียดไป เฉียดไป เฉียด อืมฉันพร้อมแกแล้ว เอา เข้าเล่นมาก็เกือบตายนิกแว่ อันสกรูสองยังไม่ทันได้ตี แค่ใช้โล่ ไอสัตว์เลี้ยงมันก็ เออ ตีแรงเกิน สัตว์เลี้ยงตีแรงเกิน บอสไม่ได้ตีเลย เดี๋ยวไปหาบอสไม่ไม่ใช่ ไอตัวนั้นมันเต้นสนุกมาก มาสู้กับ
เออต้องเป็นคุยนะคุณคุณกันร่องอยู่มู
สู้กับบอสลูกตาก่อน
เด็กนี่กินมึงตั้งมามันนี่เออ เดี๋ยวมึงมา
อืมกระจอก ยังไม่ทันได้เล่นเลย ยังไม่ทันได้เล่นเลย ดูจากความตีแรงของมันนี่คือ คงจะนานหน่อย นานกันหน่อย เล่นเร็วเกินไหม อย่างไม่ทันได้เล่นเลย เฮ้ยจำสเก อ๋อดูเลยทำไม ข้าผักกาดดอง อันสกูสอง มันไม่ให้เล่น ตีพาสเทปเลย เดือดเยอะ ไอตัวนี้ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้พาสเทปหรือว่าออกซี่ ไอโกลิมอ่ะ ไม่ได้ดูให้น่ากลัวสักหน่อย อันติ้ง นี่ นี่ ออชิ ยังไม่ทันได้เล่นเลยถ้ามันไม่เป็น no อืม เอ้ยเอ้ยถูกแล้ว
เลยโดนทัด
เอ้ยถูกแล้วเอ้ย
นี่เลยโดนทัดนุ่ม
โอเคบอสลูกตาฉันกลับมาหาแกแล้ว ฉันกลับมาเพื่อ เอา อี เอ็กซ์ พี ให้กับแก๊งนี้ แล้วก็ไปถ้ำอื่นต่อไปไปไปสู้ ไปหาบอสสู้ ไม่ทำไม อุ้ย อู้หู อู้หูเยอะ เยอะ อืม ไปหา endoskeleton ก่อน ฮอตชีสอง เราจะไปเก็บ เอ พี ถ้าผักกาดดอง อ่านถูกแต่ไม่อยากอ่านดูมันเหมือนผักกาดดองเลย โล่ไม่หมด นี่ เพิ่มโล่เข็ง ไม่ได้ดูให้น่ากลัวสักหน่อย เอออือหือ level up ดี ดีจริงๆเพื่อนฝูง ทีนี้ก็เดินหาบอสได้ เดาว่า อือหือ ถ้าเอาทีมนี้มัน ทีมนี้ก็ สวิส เอนโดอาร์เมอร์ อันสกรู จัมสเก ชูเดอร์เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ทอมแอนเจอรี่หรือเปล่า อาร์เมอร์ ถ้าอะไรยังไม่ทันได้ดูเลย กลางคืน กลางคืนกับความหลับนี่มันยอดเยี่ยม อืม yes อันนี้ level up แน่ เย้ level up เยอะแน่ ทีนี้ก็กดหก นะวิธี มีวิธีเพิ่ม เอ พี เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เพื่อ ลืมได้ไง ถ้าตรง หีบสมบัติสีแดงตรงนั้นมาทำเอาทีมนี้มันละ อันสักครู่ ชูเดอร์เอาอีกแล้ว ถ้าผักกาดดองเป็นไงอร่อย อามุซอง ยังไม่ทันได้ดูเลย level up ไปสี่สิบบาท เอ็นดูศูนย์ เขาไม่ได้สักอันหนึ่งเลยซุ้มเนี่ย จัดปาร์ตี้แข่งกีฬาสี เดินพาเหรด ไม่ใช่อะ ต้องหาสักซุ้มหนึ่ง มันจะต้องมีสักที่ เทป ไอ้แถบฟ้า ไอ้แถบแดงๆนี้ อ่าดีดี อืม อืม ถ้าผักกาดดอง ฮอตชีส เอนโด ไม่ ไม่เคยออกพร้อมกันเลย นี่ถ้าเป็นบอสสเกลลิตันนี่ จะดีมาก เป็นเกียรติเลยที่จะได้สู้ แต่นี่มัน เดี๋ยวไว้กินตอนเช้า กินมัน เออ เราก็อยาก เรานี่ก็อยากจัง อย่าสู้แต่ไม่กด hard mode นี่คงจะเป็นจุดจบของด่านแล้วถูกไหม อืม หรือว่า เดี๋ยวเราค่อยทำก็ได้ นี่ถ้าเข้าไปได้นี่ เอนโดศูนย์หนึ่ง โอเค ฮอตชีสอง มาแล้ว ถ้าพร้อมกัน yes มาสักที เอนโดศูนย์หนึ่งมารวมกับ เอนโดศูนย์สองกลายเป็น เอนโดศูนย์สาม ว่าเรียกว่า เอนโดพลัสก็ได้นะ เอนโดนี่มันไม่มีขีดนะ โอเค ได้ โอเค โอเค เฮ้ย ว่ายน้ำ มาเลย ไอ้ปู อันสกรู ไอ้กรุงเสพ ฮอตชีสสอง ฮอตชีสเออ จะได้ใช้ฮอตกับ อ่า ไม่รู้เรื่อง อืม เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้น อืม อืม แล้วเราจะเข้าไปยังไงเนี่ย ยังไม่ทันได้เล่นเลย อันนี้ออก เฮ้ย ยืนบนน้ำได้ ตีพิเศษ อันนี้ยังดูง่าย แต่อันนี้ไม่อะหรือว่ามาริโอเน็ตจับแขนเนาะ ขึ้นเรือเลย พวกเรา อือหือ เอ็นดอร์ ผ้าผักกาดดอง สปีดซอง เรนนิ่งเดย์สอง ฮอตชีส อืมแน่ นี่ เอาไป อันสุดอืมไม่ได้ เย้
เกิดกันนี้ลูกเกิดกันนี้ วัน ดูดู
ไม่มีตัวใหม่ไง ไหม โอเค เอาไหมกดคิว กดสตาร์มั่วเลย อาเมื่อซองโอ้โหอ๋อท่านี้ อืมอีกสองตัว อ๋อ Training Day สองอ๋อมันจะเป็นสายฟ้ามันเนาะ อ๋อแบบนี้นี่เองเข้าใจแล้ว โอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้ save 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 กด save แล้ว